จากสถิติครับ เรารวบรวมมาได้อย่างนี้ครับ ก็คือว่าคนไทยเนี่ยนะครับ เงินฝากน้อย แต่หนี้เยอะแล้วก็เป็นหนี้นาน เป็นหนี้เร็วตั้งแต่อายุน้อยๆเลยครับ แล้วก็เป็นหนี้ยันหลังเกษียณก็ยังเป็นหนี้อยู่เลยเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การที่คุณมาเจอคลิปนี้ต้องถือว่าเป็นความโชคดีของคุณอย่างมากเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะมันเนี่ยนะครับจะช่วยให้คุณเนี่ยปลดหนี้ได้เร็วขึ้นด้วยการทำอาชีพเสริมนั่นเอง จริงๆแล้วครับคนเราเนี่ยนะครับควรจะมีรายได้มากกว่า1ช่องทางอยู่แล้วนะครับ ถ้าวันนี้นะครับคุณมีรายได้แค่ทางเดียว เช่นทำงานประจำนะครับ โดนไล่ออกขึ้นมา หรือถูกเลิกจ้าง โดยไม่มีรายได้ทางอื่นเข้ามาเลยเนี่ย เดือดร้อนทันทีเลยจริงไหมครับ แต่ถ้าวันนี้นะครับคุณมีรายได้2ช่องทาง ช่องทางที่1หายไป ก็ยังมีอีกทาง แม้ว่าทางเนี้ยมันอาจจะน้อยหน่อย ก็ยังช่วยประคองชีพไปได้ ก็ยังดีกว่าจริงไหม และนี่ก็อยู่ในยุคนี้แล้วนะครับ เขาเรียกว่ายุค Gig Economy พี่ๆน้องๆน่าจะเคยได้ยินกันมาแล้วใช่ไหมครับ เขาบอกว่าคนคนหนึ่งเนี่ยน่าจะต้องมีมากกว่า1อาชีพ เพื่อความอยู่รอด เพื่อจะเก็บเงินเกษียณได้ น้องๆอาจจะเคยได้ยินผมพูดประจำเลยนะครับว่า ถ้าวันนี้คุณอยากจะมั่งคั่งจริงๆเนี่ย คุณต้องหารายได้เพิ่มเติม พูดง่ายๆเลยนะครับ คุณออมเงินจนรวยไม่ได้หรอกครับ มันจะต้องทำอาชีพเพิ่มมากกว่า และจำเป็นต้องหารายได้เพิ่มมากกว่านะครับ
อายุน้อยร้อยล้าน The Special สร้างงานสร้างอาชีพ ขอเป็นสื่อกลางให้กับคนที่อยากมีอาชีพที่ 2 เพราะสถานการณ์โควิดทำให้เรารู้ว่ายุคนี้อาชีพเดียวไม่เพียงพอ ทุกคนต้องกล้าที่จะลุกขึ้นเปลี่ยนแปลง และก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง เพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จ
ก็จริงๆก็ต้องขอบอกว่าผมก็ตอนนี้ก็เป็นประธานของบริษัทอินดีมฮะ
วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของโปรเจกต์ดีๆโปรเจกต์หนึ่งครับที่ทำให้คนไทยหลายพันคนหลายหมื่นคนเข้าสู่เส้นทางการปลดหนี้ที่สร้างมาแล้วทั้งชีวิตได้ ถ้าคุณต้องการงานรายได้เสริมที่เป็นแค่ผู้บริโภค แล้วสามารถปลดหนี้ได้เร็วปลดหนี้ได้เยอะและก็ปลดหนี้ได้ยาวๆนะ
วันนี้ผมมาชวนทุกคนทำเหมืองขุดเหรียญกันนะครับ ลงทุนด้วยเงินไม่มาก มีเงินเข้าทุกวันทุกวินาที แค่หลับฝันตื่นขึ้นมา ก็สามารถได้เหรียญเลยนะครับแล้วเขาจะมาบอกเราว่าถูกกฎหมายหรือเปล่าขุดแล้วได้เงินยังไง สร้างรายได้แบบไหน ต้องมีเครื่องอะไรบ้างไปเดี๋ยวจะพาไปทำเหมืองเหรียญบิตคอยน์กันนะครับ
การขุดเนี่ยมันหมายความว่าเราเหมือนเป็น partner กับ Bitcoin หรือ Ethereum เมื่อไหร่ที่มีการโอนเงินเกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่นพี่ก้องต้องการโอน Bitcoin ให้ผม พี่ก้องต้องจ่ายค่าธรรมเนียม สิ่งที่ขุดได้เนี่ยคือค่าธรรมเนียมจากคนโอนเงิน
ครับ
คือคนขุดเนี่ยเหมือนเป็นพนักงานธนาคารอ่ะ ผมได้เงินจากค่าธรรมเนียมที่คุณโอนเงิน เมื่อไหร่ที่ transaction นั้นมันถูก confirm โดยนักขุดเนี่ย นักขุดก็คือได้เหรียญไปเป็นรางวัล
อ๋อเหมือนกับรับจ้าง confirm สัญญาระหว่างกัน
ถูก ง่ายๆคืออธิบายง่ายๆ
ของบิตคอยน์
ถูกต้อง
ยาว
กินยาวๆใช่ครับ
ถ้าเหรียญขึ้นก็โชคดีไป
ก็เก็บไว้ได้ครับ
อ่ะ
การเทรดเนี่ยครับถ้าใครที่ได้ตามคริปโตอยู่นะครับวันนี้ซื้อมา100
เออ
อีกวันหนึ่งเหลือ 50
ก็เพิ่งโดนกันไป 2 อาทิตย์ที่แล้ว
โดนกันทุกคนนะครับพอราคาขึ้นเราก็จะอวดเพื่อนกันได้ไหมฮะแบบโอ้ยวันนี้รวยนู่นนี่แต่ขายก็กำไรทิปฮะ
เออ อ่า ครับ
แต่ว่าการขุดมันคนละแบบกันครับการขุดเนี่ยเราได้เหรียญเข้ามาในกระเป๋าเราทุกวันโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะขายเหรียญเนี่ยได้ทุกวันโดยที่ไม่ต้องรอราคามันลงหรือราคามันขึ้นเรานั่งอยู่เฉยๆแล้วก็รอเหรียญเข้า
ครับ เอ้า น่าเบื่อมากเลยตัวเองวันๆต้องนั่งรอรับเงินอย่างเดียว
มันเป็นอย่างนั้นจริง
ได้เหรียญมาเอาไปขายทำเงินที่ไหน
ๆครับ หลายคนรู้จักอยู่แล้วครับนั่นคือเว็บ Bitkub หรือว่า Binance นะครับก็มี2ที่ที่แบบดังๆเอาพูดกันง่ายๆเลยนะครับก็คือเราได้เหรียญมาเราก็โอนเข้าไปใน
บิตครับ เออ
Exchange แล้วก็เอาไปขายในตลาดแค่นั้นครับ
ครับอ๋อจะเก็บไว้เพื่อลงทุน
ถู
เอาไปขายเพื่อแลกเป็นเงินเลยก็ได้ถูกกฎหมาย
กต้อง ถูกกฎหมายครับ
แลกเงินได้
ถูกต้องครับ
คำถามสำคัญยังเข้าทันไหมนะตอนนี้ไม่มีความรู้ใดๆเริ่มต้นได้ไหมครับ
สบายมากครับ
และนี่คือธุรกิจนะฮะที่เกิดขึ้นจริงนะตอนนี้นะฮะธุรกิจเกี่ยวกับการขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีนี่คือโลกของอนาคตใครคว้าโอกาสไว้ได้ทันก็มีโอกาสที่จะเคลื่อนตัวก่อนครับ
ครับ
ปลดหนี้ นะครับที่บอกว่าปลดหนี้คือโบนัสข้อที่1เลยฮะปลดหนี้ได้เยอะและปลดหนี้ได้เร็ว คือโบนัสข้อที่1จ้ะพี่แค่ทำ1 2 3ข้อที่1เลยเราเรียกมันว่าเริ่มฮะ พี่ตัดสินใจทำอินดีมแล้วใช่ไหมยินดีด้วยครับพี่ผ่านข้อที่1เรียบร้อยแล้วง่ายไหม ข้อที่2ครับคือข้อทำฮะ จากเริ่มมาทำข้อทำคือข้อที่เราจะต้องมีการเรียนรู้ฮะเรียนรู้ว่าเนื้อหาของธุรกิจอินดีมที่พี่จะออกไปประชาสัมพันธ์เนี่ยพี่ชอบแนวไหน พี่ชอบแนวออนไลน์แต่ถ้าเกิดว่าข้อ2ของพี่ พี่เลือกการทำออฟไลน์คือไม่ฉันไม่เก่งในเรื่องของระบบคอมพิวเตอร์โน่นนั่นนี่ฉันชอบนั่งเจอตัวคุยยิ่งง่ายเลยครับเพราะฉะนั้นฮะในข้อทำเนี่ยแค่ตัวพี่เองมีการกระทำร่วมกับเราอย่าทำคนเดียวนะเราไม่ปล่อยให้พี่ทำคนเดียวนะ ทำร่วมกับเราฮะ นั่นก็จะทำให้ข้อที่2พี่ผ่านสำเร็จไปได้ ในส่วนข้อที่2ที่เรียกว่าทำเนี่ยพี่ต้องทำเยอะแค่ไหนต้องประชาสัมพันธ์ออกไปเป็นหมื่นเป็นแสนคนหรือเปล่าถึงจะได้เงินมาปลดหนี้ไม่ฮะ สูตรเนี้ยผมบอกแล้วว่ามันง่ายเพราะฉะนั้นขั้นต่ำฮะที่เราจะต้องประชาสัมพันธ์ออกไปให้มันได้ผลนะให้มันได้ผลคือ2คนครับ ให้ได้ผลส่วนไหนมางั้นมาดูข้อ3ตามให้2คนที่เราไปประชาสัมพันธ์เมื่อกี้ ฟังช้าๆชัดๆนะ พี่ประชาสัมพันธ์2คน แล้วพี่ก็ไปตามให้2คนเนี้ย มาทำ1 2 3ง่ายไหมง่ายพออย่างพี่ตัดสินใจทำอินดีมแล้วใช่ไหมยินดีด้วยครับพี่ผ่านข้อที่1เรียบร้อยแล้วง่ายไหม เหลือแค่2ข้อเท่านั้นเองถ้าพี่ทำ2ข้อนี้เสร็จนั่นแสดงว่าพี่เสร็จสูตร1 2 3ของเราแล้วได้ตังค์ไปปลดหนี้แน่นอน ไปดูกัน นะฮะวันก่อนเข้ามา 13,000 เมื่อวานเข้ามาอีก 14,000 นะฮะ รวมแล้วเนี่ยผมมีรายได้ถึงวันนี้นะครับมีรายได้ถึงวันนี้อยู่ที่ 374,800 บาท ก็ครับ เนี่ยถ้ามีรายได้แบบนี้พี่คิดว่าพี่จะปลดหนี้ได้ไหมอ่ะ
พี่ยศได้รายได้จากอินดีทั้งหมดเท่าไหร่อะพี่
รวมถึงวันนี้51ครับ
51 บาท
51 ล้านบาทครับ เชื่อเหอะ เส้นทางการปลดหนี้อ่ะมันมีความสุขได้เว้ยถ้าคุณเลือก บริษัทที่ถูกต้อง และยศบอกเลยอินดีมอ่ะแม่งใช่ที่สุดแล้ว
ผมเชื่อว่าธุรกิจเครือข่ายครับจะเป็นอาชีพเสริมสิ่งเดียวที่สร้างความมั่นคงทางรายได้ให้กับเรา เพราะสามารถทำควบคู่โดยไม่กระทบงานประจำและธุรกิจเครือข่ายณปัจจุบันครับก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนกับอดีต แต่เป็นธุรกิจที่เราจำเป็นต้องทำถ้าเราอยากรอดในทุกๆวิกฤตที่เกิดขึ้น ชีวิตเราครับเราคือผู้กำหนดชะตาชีวิต ต้นทุนชีวิตครับเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกได้ว่าเราจะมีชีวิตอย่างไร อินดีโปรเจกต์ครับโปรเจกต์ปลดหนี้ผมเชื่อว่าเป็นคำตอบที่ดีที่สุดในตอนนี้ครับ ถ้าวันนี้พี่มีเป้าหมายเพื่อสร้างความสำเร็จในชีวิต และสร้างระบบเงินไหลแม้ยาม ที่พี่ไม่มีแรงทำงาน ผมเชื่อว่าเราอยู่ในเส้นทางเดียวกันครับ มาลุยไปด้วยกันกับพวกเราเพราะความสำเร็จของพี่คืองานของพวกเรา ผมโจ้จิตสดาพันวณียินดีต้อนรับสู่ครอบครัวอินดีม